สิบ ท่า Mobility และ Activation ก่อนวันเวทก้นนะคะ เพื่อเปิดข้อต่อและกล้ามเนื้อก้นให้ยืดสุดนะคะ เวลาที่เราเวทเนี่ยก็จะลงได้ลึกขึ้น โฟกัสได้ง่ายขึ้น แล้วก็สำหรับคนที่มีอาการปวดหลังก็เหมาะมากๆเลยนะคะ บางทีเวลาที่เราเวทเนี่ยกล้ามเนื้อก้นยืดไม่พอกล้ามเนื้อหลังก็ไปขโมยโฟกัสมาทำให้เราเนี่ยเกิดอาการปวดหลังได้ง่ายนะคะ ลองดูค่ะแล้วจะรู้ถึงความแตกต่าง ท่าแรกนะคะ ไปเริ่มกันที่ WORLD'S GREATEST STRETCH ค่ะ ทิ้งมือลงไปที่พื้น เซตท่าไว้ที่ High Plank นะคะ ดึงขาขึ้นมาแล้วใช้มือฝั่งตรงข้ามนะ support ลำตัวเพื่อเป็นฐานลำตัวไว้นะคะ แล้วเปิดมืออีกข้างหนึ่งขึ้น บิดหมุนลำตัวขึ้นไปให้สุดนะคะ ดึงมือกลับมาที่เดิม ส่งขากลับไปแล้วสลับข้าง ท่าต่อไปนะคะเป็นท่า squat deep squat rotation นะคะ ทิ้งตัวลง มือหนึ่งข้างแตะไว้ที่พื้นแล้วบิดหมุนลำตัวขึ้น ท่านี้ก็ได้ยืดทั้งสะโพกนะคะ เข่าแล้วก็ข้อเท้าในท่าเดียวกัน ดึงตัวขึ้น ทิ้งลง บิดหมุนตัวขึ้น ท่าต่อไปเป็น COSSACK SQUAT นะคะ กางขาออกให้กว้างๆเลย แล้วทิ้งลำตัวไปที่ส้นเท้าหนึ่งฝั่ง เป็นการยืดต้นขาด้านในนะคะ แล้วสลับไปอีกฝั่ง ดันตัวขึ้น หายใจออก ทิ้งตัวลง ถ้าใครรู้สึกว่าต้นขาด้านในเข่าของฝั่งที่พับไว้ตึงๆนะคะ สามารถใช้ข้อศอกนะ ช่วยดันออกเพื่อยืดให้สุดเลย ใช้เวลาควบคุมการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคะ ทิ้งลงอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ สามารถใช้ข้อศอกช่วยดันได้ ดันตัวขึ้น ใครยืนขึ้นไม่ไหวใช้มือช่วยแตะพื้นแล้วดันตัวขึ้นนิดนึงได้นะคะ บางทีข้อต่อของเราอาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึก ดึงตัวยืนขึ้นนะคะ ท่าต่อไปเป็น ninety ninety hip rotation นะคะ ทิ้งตัวลง ตั้งขาสองข้างให้กว้างหน่อยนะคะ แล้วบิดหมุนเข่าลงไปที่ด้านล่าง เซตขาสองข้างให้เป็น เก้าสิบ องศานะคะ แล้วเปิดขาที่อยู่ด้านหน้าออก ไปให้ตึงจนรู้สึกว่าไปไม่ได้แล้วนะ แล้วบิดหมุนพับเข่าอีกข้างนึงเข้ามา แล้ววางเข่าที่อยู่ด้านนอกลง เหมือนเดิมนะคะ ช้าๆ ควบคุมการเคลื่อนไหวตลอดเวลาท่านี้ก็ดีมากๆกับ internal external rotation นะคะ รวบขาเก็บกลับมานะคะ ท่านี้เสร็จแล้วท่าต่อไปเป็น frog stretch ยืดให้เหมือนกบนะคะ กางขาสองข้างให้กว้างออกดันปลายเท้าไว้ด้านหลังนะคะ โน้มตัวมาด้านหน้าแล้วเดินมือมาหมุนสะโพกลง แล้วโยกกลับไปที่ส้นเท้า ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่ค่อยยืด เปิดเข่าสองข้างออกอีกได้นะคะ ทิ้งก้นลงแล้วดันหมุนไปด้านหน้าช้าๆ ควบคุมการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคะ ดันไปด้านหลังให้สุดเลย ให้รู้สึกยืดไปตามจังหวะของตัวเองได้นะคะ แล้วโยกกลับมาที่ด้านหน้า โอเค ท่าต่อไปนะ วางมือสองข้างลงบนพื้นนะคะ เหมือนท่าคลานเลย ดึงเข่ามาที่ด้านหน้านะคะ ดันไปด้านหลัง หมุนเป็นวงกลม เปิดออกไปที่ด้านข้าง หมุนกลับมาที่ด้านหน้า แล้วหมุนกลับไป ขึ้นให้รู้สึกว่าสะโพกยืดสุดนะคะ ยืดเข้ามาด้านในแล้วเปิดออก หมุน ลำตัวด้านบนนิ่งๆไว้นะคะ เคลื่อนไหวเฉพาะขาควบคุมลำตัวไว้มากๆตัวสั่นเลย โอเค มาถึงตรงนี้ท่าต่อไปเป็น Donkey Kick นะคะ ให้กระดกข้อเท้าไว้แล้วดัน ก้นขึ้นเล็กๆ ท่านี้ไม่ต้องลงมาสุดแล้วนะคะ เน้นการปั๊มให้รู้สึกว่าเราได้ activate ก้นเนาะ เคลื่อนไหวข้อต่อไม่สุดแล้วนะคะ แต่เป็นการ ปั๊มก้นปลุกก้นให้พร้อมใช้งานสำหรับการเวทก้นของเรานะคะ บางคนที่เวทแล้วไม่ค่อยรู้สึกเนี่ย Donkey Kick กับ Glute Bridge อีกท่าหนึ่งค่ะ เป็นท่าที่ดีมากๆ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำกันวันนี้เหมือนกันนะคะ เป็นการปลุกกระตุ้นกล้ามเนื้อก้นของเรา สำหรับการใช้งาน เสียงสั่นเนี่ย ควบคุมแกนกลางลำตัวไว้ดีๆนะคะ ไม่โยกขึ้นลงนะ ไปเฉพาะขานะคะ ฝ่าเท้าถีบเพดานด้านบนขึ้น แล้วสลับไปเป็น hip car อีกด้านหนึ่งนะคะ เหมือนเดิม ยกขาฝั่งตรงข้ามขึ้น ดึงเข้ามาหาหน้าอกที่ด้านในก่อนค่ะ เปิดออก หมุนให้เป็นวงกลม ยืดให้สุดส่งไปด้านหลังนะคะ แล้วค่อยๆดึงกลับมาข้างหน้า ส่ง กลับไปวนกลับไปทางเดิมนะคะ มีใครสงสัยไหมคะว่า hip car คืออะไร <laughs> คล้ายๆการขับรถหรือเปล่า hip car car คือการ control articular rotation นะคะ คือการควบคุม <laughs> กล้ามเนื้อข้อต่อของเรา เคลื่อนไหวอย่างมีความหมายนะคะ ให้รู้สึกว่าข้อต่อได้ยืด สุดๆเลยค่ะ จากตรงนี้หน้ากระดกข้อเท้าแล้วดันขึ้นไปด้านบนเป็น donkey kick หลังจากการวอร์มเซตนี้ไปนะคะ โดนก้นแน่นอน ทิ้งลงสั้นๆ ตอนนี้เป็น activation แล้วนะคะ หายใจออกตอนดันขึ้น สั้นๆนะคะ เล็กๆ ไม่ต้องลงมาสุดระยะนะคะ เมื่อยก้น ตอนนี้ก็เริ่มเมื่อยแล้วนะคะ เป็นการปั๊ม อ่า โอเค เมื่อยมากท่าสุดท้ายนะคะ เป็น glute bridge โอเค ทิ้งตัวนอนลงนะคะ ท่านี้เดี๋ยวเราจะกดสะดือลงไปที่พื้นแน่นๆ ก้นม้วนขึ้นมานิดนึงเป็นการฝึกทำ pelvic tilt นะคะ กดลงไปแน่นๆ ให้รู้สึกว่าก้นลอยขึ้นมาแล้ว ดันก้นขึ้นไปด้านบน แล้วค้างไว้ให้ได้ก่อนให้จับกล้ามเนื้อก้นรู้สึกว่าเกร็งๆนะคะ แล้วเปิดขาออกเล็กๆ แล้วดึงกลับมานะคะ เปิดออกเล็กๆนะ ให้รู้สึกที่ก้นนะคะ ไม่ใช่หลังล่าง จะเห็นว่าบูมม้วนก้นไว้นะ เปิดออกเล็กๆ ค้างไว้ใช้ส้นเท้าจิกพื้นแน่นๆค่ะ ค่อยๆทิ้งหลังลงนะคะ <laughs> โอเค มีใครเริ่มเมื่อยไหมก็จริงๆแล้วใช้เป็น activation แล้วก็ mobility การยืดกล้ามเนื้อข้อต่อ ก่อนวันเวทขาก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นวัน active rest หลังวันขาก็ได้นะคะ แล้วขอให้ทุกคน enjoy กับการเวทขา สู้ๆค่ะ